วิดดอม
เซี่ยนเชงอริเกโต้
นี่อะไรวะเซียนเชงอลิเกโตอะไรวะ ขอบคุณ31 เดือนแซก แท็ปเปอร์
กันเดิมเลยพี่
วาง2 อันละ ไม่เอากูนะเก็บแท็บ
ไม่มีรูน
ถือแท็บได้2
วางไว้ตรงไหนพี่ ในแมสปะ
วางแม้เทพตรงกูด้วยอันหนึ่ง
รถปั้นอยู่รถปั้นอยู่
น่าจะกลางเองว่าไม่รู้ ดิดยาก ดิดเจ็บว่ะ
นี่เจ็บกับถือ
ถือแท็บ2เปล่าไม่รู้นะกูเห็นเขาเดินไปเก็บ
แทบสองหรือเปล่า
มันดิดไม่ได้ตรงเนี้ย รีบปั่นรีบปั่น สวยอุ้ยเฮ้ยเอ้ยยังไม่เสร็จ
อุ๊ยเหยียบแถบเหยียบแถบเก็บแถบไปอีกแล้ว
สวย
เอ้า
ขอเดินไปเลยนะ ตรงนั้นวาง2 อันน่ะแถวนั้นน่ะ
วางตรงพุ่มแบบ พุ่มหญ้าแบบ
คุณยาสัมมนา
โล่งๆอ่ะ
อยู่ก่อน
นี่ไงทุ่งหญ้าตะวันหน้าข้างๆทดเลยนะ ฝ่ามือทดนะ เอาวาง
เพื่อนมันรออยู่เพื่อนมันรออยู่
ตรง ตรง ตรงแมททึบ ใกล้ๆทดแหละ
เอาเหยียบแถบตัวเอง
เอาเดี๋ยวนะ
เหยียบแถบตัวเองทำไม ว้าว ว้าว
แสดงว่าเขาแบบวางแถบแบบ แปลกๆอ่ะ
เอา ไอ้รถมึงไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งแล้วแต่แบบมันบล็อกไม่ได้อ่ะแถบมัน ปั่นก่อนก็ได้นะพี่
ลุกก็ลุกได้ลุกเลย
ไม่มีลุก มีแทงหลังอ่ะ เอามาดีกว่า
ตามไปเข้าไม้ไว้
พี่ต้องเล่นรถเก่งนะเอา วางแถบแล้วหน้าทศ ฝั่งในฝั่งใน
มึงคานออกมาหากูดิมึงก็คานออกมาหากูดิ
ไอ้ฝั่งนอก
คานไปไหนคานไปไหน มึงรอดูว่ามันมาฝั่งไหนมึงคานไปอีกฝั่งนึง
ได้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 
เอาเพื่อนอะไรวะหน้า
วางอีกแล้ววางที่เดิม คานหนีละ
เอาแล้วมึงจะกดชิปทำไมไหลทศไอ้เอ้ย มึงกดชิปทำไม
นึกว่ามันเสร็จแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวเอาใหม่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 
โอ้ไอ้ มึงนี่แม่ง
มีแถบนะตรงนั้นน่ะข้างตรงนั้นมีแถบนะ
โอ้โหแย่แล้วไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วยังไม่ได้โคบเป็นเรื่องแล้วเอกไอ้สัตว์ เป็นเรื่องแล้ว
พี่ยื้อไปก่อนเพื่อนอาจจะมีลุกเอง
เออกูยื้ออยู่แล้วไอ้สัตว์พวกมึงอะทำอะไรได้ให้ได้เหอะ กูอะยื้ออยู่แล้ว
รอเพื่อนก่อน เพื่อนดูทรงแล้วจะไม่มีลุกเองพี่
มีก็บ้าแล้วไอ้สัตว์ ผมต้องขังมันตรงนี้ทุกคน
เรียบร้อย เอาเปลี่ยนเกมอ่ะ
มึงอะกดชิป เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูต้องมาเจออะไรวะเนี่ย อีกออกมาก่อนเพื่อน โอ้เหนื่อยว่ะ หิว
สวยละพี่
หิวหิวหิวอีกเพื่อนอย่าไปต้องวิ่งเยอะ เหยียบแถบตัวเองตัวนั้นเลยไม่ได้เอาแล้วไม่หิวกูก่อนด้วยนะอ๋อ
สวยละสวยละ
ไปนู่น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  ไปนู่นไปนู่นไปนู่น บอกให้ไปนู่นไม่ไป
What the fuck?
โอ้ยเหนื่อยว่ะเฮีย โอ้ยเฮียกลัวเครื่องกูตกใจเลยสัตว์
เข้าไปในบ้านใหญ่เอ้ยบ้านฟ้าบ้านฟ้า
ตัวนี้เล่นไม่ได้ครับตรงนี้เล่นไม่ได้ตรงนี้แถบเยอะ
เดินตามดิน <coughs> ดินละพี่
เราดูโซนบ้านฟ้าให้ปลอดภัยพอครับ ตรงนี้เยอะตรงนี้ไม่เข้าเล่นเลย
เป็นจุกอยู่บ้านฟ้า อีกคนนึงปั่น ข้างหลังพี่อ่ะข้างหลังพี่นะมันปั่นข้างหลังพี่อ่ะ
ทำตรงนั้นแผ่นอันหนึ่ง แมทเทพมีเล่นได้บ้านฟ้าเล่นได้
เขาเสร็จก่อนพี่ รีเฟรนซ์
เอาดิเลยบ้านฟ้า
เพื่อนฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ เต็มละ
โอ้ยโอ้โหเย็ดแม่เอ้ย
เอ้า จบอันนี้จบแล้วล่ะจบแล้วเนี่ย
วางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้าไม่ได้เหรอ
ของตกเดี๋ยวเดอะเบส
เขามีแท็บด้วยนะตรงนั้นน่ะ
เพื่อนแท็บเพื่อนแท็บ ไปก่อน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 
จบแล้วพี่เอก
สวย
เป็นเบน
จบก็จบดิ เปิดประตูรอดสองก็โอเคแล้วไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่าหน้าต่างเขาเซ็ตว่ะ
อุ้ยโนวัน เพื่อนเปิดประตูอยู่
สวยแล้วอีกคนนึงไปออกเลยก็ได้นะน่ะ
ใช่
มันเบสเมนต์ครับช่วยยาก
คนนึงรอช่วย อีกคนนึงรอช่วยเขาฮิวอยู่ เอ้าหลุดเหรอโอ้โห สรุปทดตายคนเดียวอ่ะ อ๋อหาอยู่หาอยู่ แต่ไม่รู้นะว่าเขาจะไอ้นี่ วางแถบไว้ตรงไหนอ่ะ
เขายืนอยู่ข้างบนนะ
เพื่อนน่าจะออกแล้วล่ะพี่
เอ้ยตายยากไม่ทันว่ะ หมดแล้วครับทางหลัง ออกไปเลยเพื่อนออกไปเลย ผมตายยากไม่ทันเมื่อกี้
หิวก่อนหิวก่อน
ออกไปเลยเพื่อน ประตูมันเปิดแล้วไงครับมันเลยทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้แถบบานเลย ครบดีว่ะถ้าเพื่อนจะมาผมไม่คานแล้ว
เพื่อนไม่รู้ว่าพี่ครบไม่ได้ครบไว้เนี่ยนะ ไม่ได้ มีลุ้นว่ะพี่ ลองคานไปหามัน
สปินโอ้โหถ้ามึงเป็นนี่มึงสปินมากูคือจบเลยแล้วเนี่ย อุ้มแล้วไม่ทันแล้ว ไม่มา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 เพื่อนไม่มา แถบบานเลย มาก็ตายครับมาก็ตายไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
เมื่อกี้เพื่อน จังหวะเพื่อนมัน ไม่นิ่งพอครับ ถ้าเป็นผมเมื่อกี้ผมสปินให้เขาตีวืดไปแล้วผมวิ่งเข้าหาเลย แบกไม่ไหว ไอ้ทศมันมึน
โอ้โห ทีเดียวเปลี่ยนเกมแล้วโทษอะ
เอจิหนึ่ง อู้อะ